3 4ครับการดำเนินการของสหกรณ์ไปในปีนี้เป็นไงบ้างครับ แล้วก็ได้รับความพึงพอใจจากมวลหมู่สมาชิกเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ครับผมครับผมนายอภิชัย ทำมานครับประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับชุดที่ 66 ซึ่งการประชุมนะครับก็เสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับสำหรับการดำเนินการของทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับได้ดำเนินการโดยยึดผลประโยชน์ของมวลสมาชิกนั้นเป็นหลักนะครับแล้วก็ในการดำเนินการนั้นเรายึดหลักธรรมาภิบาลนะครับในการบริหารจัดการ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับแล้วในปีนี้นั้นนะครับผลการดำเนินการของพวกเรานะครับได้กำไรสุทธิอยู่ที่203 ล้านบาทกว่านะครับแล้วก็เงินในส่วนนี้นะครับ ก็จะลงไปสู่สมาชิกนะครับโดยการเป็นเงินปันผลนะครับปันผลสมาชิกนั้นอยู่ที่ 6% นะครับแล้วก็ เงินเฉลี่ยคืนก็อยู่ที่ 6% นะครับเท่ากับปีกายนี้นะครับแม้ว่าปีนี้นั้นทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนั้นจะได้ลดดอกเบี้ยลงนะครับจากร้อยละ 6.40 นะครับเหลือ 5.80 นะครับก็ทำให้เรามีกำไรพอที่จะปันผลให้กับสมาชิกแล้วก็เงินเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกนะครับสำหรับรายจ่ายของทางสหกรณ์นั้นนะครับทางสหกรณ์ทาง คณะกรรมการและก็ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้พยายามในการที่จะ ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับเพื่อที่จะให้เงินส่วนใหญ่นะครับ ให้ตกอยู่กับสมาชิกให้ได้มากที่สุดนะครับที่การดำเนินงานของพวกเรานะครับแล้วก็ในการประชุมปีนี้นั้นนะครับทางผู้แทนสมาชิกที่มาเข้าร่วมประชุมนะครับก็มีความพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับในการดำเนินงานของ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้แทนสมาชิกแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจเชื่อมั่นเชื่อถือและก็ศรัทธาในสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดครับขอบคุณมากครับ
ครับสุดท้ายนะครับท่านขอเนื่องจากใกล้วาระดิถีขึ้นปีใหม่ขอให้ท่านอวยพรให้กับมวลหมู่สมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูครับท่าน
ครับผมในโอกาสนะครับวันขึ้นปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับผมก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มวลสมาชิกนั้นเคารพนับถือนะครับอันมีองค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์นะครับพญาศรีสัตนคราชนะครับตลอดทั้งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับจงดลบันดาลให้มวลสมาชิกนั้นมีแต่ความสุขความเจริญไม่คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็ขอให้มีแต่ความสุขและก็ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอด